สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวง การงาน การเงิน ความรักสำหรับชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 เชิญรับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ Queen of Cups Justice Nine of Pentacles The High Priestess Seven of Cups Eight of Swords Four of Wands Death The Chariot Eight of Swords ค่ะสำหรับในเรื่องของการงานนะคะ การงานในช่วงนี้ เหมือนนั่งคุ้นคิด เหมือนกำลังคิดพิจารณาอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน มีความรังเล ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ยังนั่งมองอยู่หรือว่าจะแก้ปัญหายังไง จะเคลียร์ยังไง หรือมีความกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของการงานมากขึ้น เป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดรอบคอบนะสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ คุณจะต้องตัดสินใจ คุณจะวางแผน คุณจะมีความรอบคอบละเอียดมากขึ้นในการตรวจงานเช็คงานหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนไม่กล้าที่จะปล่อยมือปล่อยวางให้ใครทำให้อะไรทุกอย่างต้องผ่านมือคุณนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างระเบียบแล้วก็เคร่งครัด เป็นคนตรงไปตรงมาด้วยชาวพฤษภในช่วงนี้นะคะ ตัดสินใจอะไรต้องใช้ความถูกต้องใช้ความยุติธรรมเข้ามาช่วยในช่วงตอนนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน เคร่งแล้วก็เครียดด้วยนะคะ ค่อนข้างจะมีความเครียดนิดๆนะคะสำหรับในเรื่องของการงานในตอนนี้ ที่ผ่านมาบางครั้งอารมณ์มันยังขึ้นขึ้นลงลงแปรปรวนง่ายพฤษภไม่รู้พฤษภเป็นอะไรในช่วงนี้นะคะ ไม่เข้าใจตัวเองขนาดตัวเองยังไม่เข้าใจตัวเอง บางทีบางอย่างในเรื่องเกี่ยวกับการงานคิดที่จะทำอีกอย่างแต่พอทำจริงๆก็ไปทำอีกแบบหนึ่งซึ่งความคิดกับการกระทำมันไม่สอดคล้องมันจะสวนทางกันในช่วงนี้นะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็บางครั้งเป็น ความรู้สึกที่เหมือน มันบอกไม่ถูกเกี่ยวกับตัวคุณในช่วงนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่อารมณ์แปรปรวนง่ายด้วยสำหรับพฤษภในช่วงนี้ การงานก็ต้องใช้ความคิดต้องตัดสินใจแล้วก็ใช้ความละเอียดรอบคอบมากขึ้นในงานที่ทำโปรเจกต์หลากหลายโครงการที่วางไว้ที่คิดไว้ว่าอยากจะทำนะคะทำงานมากกว่า2อย่างขึ้นไปนะคะในช่วงนี้พฤษภนะแต่คุณจะได้รับความมั่นคงนะคะเกี่ยวกับงานที่ทำด้วยมีความมั่นคงเกิดขึ้นแต่บางครั้งมันมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาจน บางครั้งตัวชาวราศีพฤษภตัวคุณเองอะ มันจะเป็นความท้อ ความเหนื่อย ความลำบาก ความอึดอัดใจนะคะ ความอึดอัดใจเกิดขึ้น มีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะคะ ทำอะไรก็เหมือนไม่เข้าตาผู้ใหญ่ ทำอะไรก็เหมือนผิดไปหมด ทั้งๆที่ ตัวคุณก็คือความคิดมันต่างกัน ความคิดมันต่างกัน ตัวคุณอาจจะคิดว่าทำดีแล้วอีกแบบอย่างหนึ่ง แต่พอผู้ใหญ่เขามาเห็นคนที่เขามีตำแหน่งที่ใหญ่กว่า มีอายุอาวุโสกว่าแล้วมันยังไม่ใช่นะคะ มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ตอนเนี้ยมันยังต่างกันอยู่ มันยังไม่ตรงกันในเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน แต่ถ้าคุณลองปรับลองเปลี่ยนอีกสักนิดนะคะ ลองถามเพื่อน ลองถามทีมงาน หรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คิดว่าปรับ ที่คิดว่าแก้แล้ว มันจะดีขึ้น มันจะดีขึ้น ความมั่นคงเกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็จะตามมานะคะ ก็จะตามมา เพราะ ชาวราศีพฤษภตัวเองเป็นคนที่สู้อยู่แล้วนะคะ คุณสู้ คุณเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการที่จะทำงาน วิธีการที่จะเข้า กับเพื่อนร่วมงานกับทีมงานให้ได้นะคะ มีใจของนักสู้อยู่ในตัว และสุดท้ายคุณจะพิชิตมันได้ Eight of Swords นะคะ คุณจะพิชิตมันได้ คุณจะแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวคุณเอง แล้วก็ความสำเร็จคุณจะทำมันได้ ทำมันได้และทำมันได้ด้วยดีด้วยนะคะ ทำได้ไม่พอคือทำได้แล้วดีด้วย สำหรับ พฤษภนะคะ ในช่วงตอนนี้ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้อีกนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกไหม The Empress Nine of Swords Ten of Swords ปัญหาอุปสรรคมาให้แก้อีกแล้ว เยอะบางทีมันเป็นเรื่องที่ เหมือนกับถูกก๊อปปี้งาน เหมือนงานทำเสนอไปแล้วไม่ผ่านอะไรประมาณนั้นโครงการนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการมีอุปสรรคปัญหา เยอะ เหนื่อยเหนื่อยมาก ท้อ10ดาบ มาทั้ง10มาทั้ง9ดาบ บางคนป่วยจิตตกเข้าโรงพยาบาลนะคะ เครียดเป็นไมเกรนนะคะ ปวดสมองนะคะ แต่อยากให้คุณ เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ คุณต้องสู้ให้ไหว The Empress มันคือผู้หญิงใจดี มันคือผู้ใหญ่ใจดี ไพ่ใบนี้หมายถึงผู้หญิงผู้ใหญ่ที่ใจดีนะคะ เขาคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะ เขาคอยช่วยเหลือคุณอยู่ เขาดูคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือคอยแนะนำอะไรให้กับคุณ พยายามนะคะ พยายาม พูดคุย มีปัญหาหรืออะไรที่มัน มันผ่านไปไม่ได้อะคุณแก้คนเดียวไม่ได้หรอกเห็นไหมเจ็บนะคะเจ็บก็เจ็บคนเดียว10ดาบนะคะนอนอยู่เนี่ยเจ็บก็เจ็บคนเดียวแก้ไขอะไรไม่ได้ปวดหัวป่วยจิตตกถึง ขั้นโรงพยาบาลป่วยเป็นไมเกรนคิดเยอะเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องหาที่ปรึกษาหาคนช่วยเหลือหาคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่าคุณเขาจะให้คำแนะนำกับคุณได้นะเขาจะให้คำแนะนำกับคุณได้ดีและเขาจะช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณ มีแต่เรื่องที่แบบ เครียดๆเนาะเป็นปัญหาในช่วงนี้ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับในเรื่องของการงานให้ระวังนะคะให้ระวัง สำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงตอนนี้ ต่อไปในเรื่องของการเงิน การเงินก็ส่งผลมาจากการงานถ้าการงานแล้วมันติดสะดุดมันไม่ค่อยราบรื่นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินในตอนเนี้ย ก็ ไม่ค่อยที่จะราบรื่นสักเท่าไหร่แต่มันมีไพ่เหรียญขึ้นมาแค่ใบเดียวนะคะ มันหมายความว่าถ้าคุณเดินทางหรือคุณทำงานต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลหรืออะไรบางอย่างคุณจะประสบผลสำเร็จนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าจะมีใครบางคน คุณอาจจะได้รับการสนับสนุนนะคะจากแหล่งจากธุรกิจจากแหล่ง จากอะไรสถาบันการเงินก็ได้นะคะมาสนับสนุนคุณมันเหมือนกับว่ามันมีเงินก้อนหนึ่งมันจะเดินทางมาหาคุณหรือใครบางคนอาจจะนำงานหรืออาจจะนำข่าวดีหรือจะนำเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินมาให้คุณหมายถึงแบบนี้ก็ได้ไม่ใช่บุคคลก็จะเป็นบริษัทก็จะเป็นอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินเพื่อที่คุณจะได้มีการลงทุนนะคะต่อยอดหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินสำหรับพฤษภแล้วอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหม Ten of Pentacles Two of Pentacles Six of Pentacles พอถามเงินเหรียญขึ้นมา3ใบเลยนะคะ10เหรียญเงินมาเต็มคุณจะรับการช่วยเหลือนะคุณจะรับการช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินมีคนช่วยเหลือคุณเข้ามานะคะมีคนช่วยเหลือจากความขยันจากความซื่อสัตย์จากความอดทนของคุณเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้บริหารเงินให้ได้นะคะ เนี่ยมันคือการบริหารการปรับนะคะการปรับให้มันสมดุลกัน2เหรียญและที่สำคัญคือคุณ10เหรียญคุณจะได้มาแบบเต็มๆเลยนะคะบางคนอาจจะมีโชคนะในช่วงนี้นะคะจะมีโชคไม่ว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์สมบัติมรดกหรือทรัพย์สินหรืออะไรบางอย่างหรือบางทีคุณอาจจะได้โชคจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ10เหรียญนะสำหรับพฤษภในตอนเนี้ยจะได้รับการช่วยเหลือมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนะถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินไม่ตกอับค่ะพฤษภถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินนะคะมีทั้งโชคมีทั้งคนช่วยเหลือนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ต่อไปในเรื่องของความรัก ความรักค่อนข้างที่จะ ลังเล มีความลังเลเกิดขึ้นพฤษภคุณมีความลังเลเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของความรักยังลังเลยังเลือกไม่ได้นะคะได้แต่เฝ้ามองได้แต่รอคอยการกลับมาของใครบางคนอยู่หรือเปล่าหรือยังมอง หรือยังมองหรือยังคอยหรือยังรอมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นที่เกิดขึ้นนะคะนั่งมองอยู่นั่งรอคอยการกลับมาของใคร แต่คุณก็ต้องใช้ความ รู้สึกใช้ความจริงดูปัจจุบันค่ะอย่าเพิ่งดูมองอนาคตคุณต้องดูปัจจุบันของคุณก่อนนะคะว่าความรักมันเป็นเช่นไรมันสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปพัฒนาต่อไปคุยกันได้ไหมจีบกันได้ไหมเรียกใช้คำว่าแฟนได้ไหมนะ เพราะที่ผ่านมาบางครั้งคุณยังสับสนในอารมณ์คุณเลยนะคะหรือใครบางคนอาจจะรู้สึกว่าอยู่ตัวคนเดียวดีกว่านะคะอยู่ตัวคนเดียวดีกว่ายังไม่อยากที่จะมีความรักเป็นคนที่ค่อนข้างคิดช้าแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เลือกเยอะ เลือกเยอะเลือกเยอะจนสุดท้ายแล้วก็ยังเลือกไม่ได้ในความรักในความสัมพันธ์ก็ยังเลือกใครไม่ได้เพราะค่อนข้างที่จะเลือกเยอะเหมือนจะรักเหมือนจะใช่แต่ก็ไม่ใช่มันเป็นความรู้สึกประมาณแบบนั้นแล้วถ้าคุณกลัวในเรื่องของความผิดหวังด้วยแต่มีใครบางคนเดินทางมานะคะเขามาพร้อมด้วยความมั่นคงความจริงใจ อยากจะขอจีบอยากจะขอเปิดตัวกับชาวราศีพฤษภนะคะจริงๆเลยอยากจะขอนำเสนออยากเปิดตัวปุ๊บปั๊บอยากเรียกใช้คำว่าแฟนให้ทั้งฝ่ายคุณแล้วก็คนรักของคุณได้รับรู้ในสิ่งที่เป็นไป อาจจะมีการพูดคุยมีการนัดเจอหรือทำบางสิ่งบางอย่างที่มันชัดเจนขึ้นก็ได้แต่บางคนเป็นการเคลียร์เป็นการเคลียร์เป็นการจบ เป็นการจบเดท มันหมายถึงการเคลียร์การจบสิ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างหรือเรียกว่าเลิกหรือว่าแยกกันไปนะคะตัวคุณก็รู้สึกเข้มแข็งนะพฤษภคุณเข้มแข็งคุณเข้มแข็งคุณเข้าใจนะคะคุณเข้าใจเหมือนคนที่แบบเตรียมตัวเตรียมใจรอยอมรับอยู่แล้วว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะในความรักในความสัมพันธ์ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้ในความรักสำหรับชาวพฤษภนะคะอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหม King of Cup Nine of Wands Six of Cup จะได้เจอใครบางคนนะคะในเรื่องของความรักคนที่มีอายุเยอะมากกว่าเขาดูห่วงใยใส่ใจคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ โรแมนติกแล้วก็จิตใจดีอ่อนโยนคุณอยู่ใกล้แล้วคุณจะรู้สึกอบอุ่นนะคะเมื่อมีเขาอยู่ใกล้เป็นคนที่อบอุ่นนะคะเป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากกว่า อีกคนเป็นคนที่ เป็นหนุ่มหล่อเป็นสาวสวยก็ได้ เดินทางมาเพื่อที่จะมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไปกับคุณ คนนี้ก็ชัดเจนอยากที่จะเริ่มต้นความรักไปกับคุณเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบหน้าตาดี ลุยพร้อมสู้ คนนี้เข้ามาแบบรวดเร็วปุบปับฉับพลัน แต่บางครั้งคุณก็ยังคิดถึงความหลัง คิดถึงคนเก่า มันเป็นความคิดถึงคนเก่าอยู่ในจิตใจในภายในใจ แม้ว่าจะมีคนใหม่เข้ามา แต่แล้วคุณก็ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆก็ได้ เรื่องราวเก่าๆ คนในอดีต คนเก่าๆ ที่เคยใส่ใจ ที่เคยห่วงใย ที่เคยมีความรู้สึกดีๆ ให้กับกัน ให้ต่อกันและกัน สำหรับชาวราศีพฤษภ มันเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ พอคุณกลับย้อนกลับไปคิดถึงภาพในอดีตกับคนเก่านะคะ เรื่องราวเก่าๆ ก็ทำให้คุณมีความรู้สึกดีมันเป็นความรู้สึกกระชุ่มกระชวย มันเป็นความรู้สึกที่คิดถึงข้างในก็ยังมีความสุขอยู่เสมอนะคะ สำหรับพฤษภนะในช่วงตอนนี้การงานการเงินความรักนะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้และกัน สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ